สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเล่น สายนอกหมอกเหมือนเดิมนะ ก็อันดับแรกผมก็เหมือนเดิมผมดูว่าคนจะไปลงตรงไหน ก็หลังเครื่องบินเหมือนเดิม มอง คนลงต้นวงค่อนข้างเยอะนะเพราะมันผ่านเกาะแก้ว กับหอนาฬิกา ก็จะเล่นเป็นสายเก็บแต้มนะไม่รีบเพราะว่า มันค่อนข้างตึงเหมือนกันแรง ก็ น่าจะไปลงเคปทาวน์เลยนะท้ายวงแล้วก็จะชิ่งไปทาง เกาะแก้วไปเลย ไป จริงๆค่อนข้างถนัดนะเมืองเคปทาวน์เป็นเมืองที่ลงบ่อยแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจ เหมือนจะไม่มีใครตามมา อ๋อสบายเลยอย่างเงี้ย ชิวๆ นี่ก็ฟาร์มสบาย ดูซิว่ามีปืนอะไรให้เราบ้าง ไปฟาร์มสบายไม่มีคนอย่างงี้ก็วิ่งชิว อะไรเนี่ยโอ้โหปืนดีๆไม่มีเลยเนี่ย M500 จะไปยิงใครตายวะเนี่ย ก็ บัตรหลังแรกไม่เจอปืน วิ่งครับก่อนที่คนจะมาวงฟ้านะ แปลกนะวงฟ้าไม่มีคนได้ไง เดี๋ยวคงวิ่งมากันอะ บางทีวงฟ้าลงก็เจอคนแบบตึมเลยนะแต่บางทีก็ไม่คนไม่ค่อยกล้าลงนะ แต่ว่าเรากะจะลงแค่ฟาร์มแล้วก็ฉลับไปเกาะแก้วอยู่แล้วเฮ้ยไม่เจอปืนจริงนะเนี่ยตายแล้วถ้ามีคนมาในงานเข้าแน่ M14 มาทำไมเนี่ยไม่มีคอยด้วยเอ้ย ไปไหนกันหมดของดีๆไปไหนหมดนี่วงฟ้านะจ๊ะ ตายแล้วไม่มีปืนชาร์จต้องหาแล้ว หาแล้วต้องรีบออกเลยแหละวงฟ้าเนี่ยอยู่นานไม่ค่อยดีนะเพราะว่าจะมีพวกแบบเก่งๆมั่นใจเข้ามาฟาร์มวงฟ้าทั้งนั้น พวกสไนคู่อย่างเงี้ย พวกเล่นคอมอะไรเงี้ย เราจะรับมือลำบาก โอเคเดี๋ยวเราออกไปเกาะแก้วเลยแล้วกันเพราะว่า วงฟ้าอยู่นานมากอันตราย เราถอยไปฟาร์มต่อดีกว่าเพราะว่าปืนเรายังไม่ค่อยดีนะอย่างฟาร์มานี่ไม่ถนัดเลย เผื่อมีคนวิ่งเข้ามาเราจะรับมือลำบากเพราะว่าวงฟ้าส่วนใหญ่มันมาหาสไนคู่กัน บาเลตคู่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่พวกอยู่วงฟ้าก็จะเก่งๆแล้วมั่นใจทั้งนั้น ก็ไม่กลัวโดนยิงหลังนะเพราะว่ามีโคโน่อยู่กับไอวอลลูกหนึ่งไงถึงมีคนเห็นแล้วสะกิดหลังมาไงเราก็รอดนะ ค่อนข้างชิลนะเกมนี้ฟาร์มสบาย คือสายหลังหมอกนี่ต้องใจเย็นนะ ยา4กล่องนี่เราสามารถอยู่ในหมอกได้แบบสบายๆแล้วนะหมอก1หมอก2เนี่ยฟอร์ดนี่ก็เพิ่งเวล4นะไม่ได้อัพมาเต็มนะ สายเก็บแต้มก็ไม่จำเป็นก็อย่าไปบวกต้นเกมนะ ถ้าพลาดมาก็ไม่คุ้มค่านะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆก็เล่นเก่งกันหมดแล้ว พวกยิงลากหัวพวก ใช้ระเบิดเก่งๆทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ตรงนี้ชอบมีคนแอบนะมาเช็คนิดนึง เราฟาร์มสบายๆตอนนี้ต้องหาปืนใหม่ก่อนนะเพราะว่าฟาร์มัสไม่ชอบเล่นเราไม่มี skin ด้วย ID นี้ไม่ได้เติม ต้องรอโควิดหมดไปก่อนเดี๋ยวจะเติมจัดหนัก ตอนนี้งานยังไม่ค่อยมี ก็เราจะหายานะเพราะว่าเราไม่ห่วงอย่างอื่นกระสุนเราไม่สนอยู่แล้วเราจะเอายาเป็นหลัก ดูจากของน่าจะยังไม่มีคนเข้ามานะ ทางเกาะแก้วเนี่ยเพราะว่ามันก็อยู่ไกลวงพอสมควร แต่ว่าน่าจะยังไม่มีคนเข้ามาก็เราก็ฟาร์มชิลเลย ก็อาจจะไม่ได้เก็บคิวหรือว่า เอาคิวมากนะเพราะว่าเก็บแต้มนะ เพราะว่าถ้า ลบต้นเกมเราไม่คุ้มค่า ก็เล่นพยายาม save สิ่งสำคัญคือยากระสุนไม่สำคัญ เพราะเราไม่ค่อยได้บวกกับใครอยู่แล้ว แสดงว่ายังไม่มีใครวิ่งผ่านเข้ามาก่อแก้วเลยของเหลืออื้อเลย มันก็สบายครับชิล ทิ้งกระสุนไปเอายาอย่างเดียว ยิ่งมียาเยอะยิ่งดีนะเห็นรถกระบะจอดอยู่คันนึงแล้ว สบายอย่างเงี้ยเราขับเข้าวงตอนไหนก็ได้ ปกติจะเช็คบันไดก่อนนะก่อนขึ้นกลัวกับระเบิดแต่ว่าไม่น่ามีคนมานะของเหลือเยอะขนาดนี้ แล้วจะย่องทำไมวะเนี่ย เล่น XM8 ก่อน เพราะว่าอันนี้สุ่มมา9เพชรนะ XM8 กระบอกนี้ ไม่ได้เติม เก็บสโคป4ไว้ดีกว่านะเพราะว่า เผื่อเจอ M4 นะเพราะว่า M4 ช่วงนี้ถ้าได้คอยมาเนี่ยมันจะโกงมาก สบายแล้วมีรถจอดด้วยสบายแล้วฟาร์มชิวๆก็ตอนนี้ก็วิ่งหา M4 นะ อยากได้ M4 หา M4 ไปเรื่อยๆ ของน่าจะเยอะอยู่นะ คนน่าจะยังไม่เข้ามา เจอแล้ว M4 ก็เราได้เหรียญมาพอสมควร เพราะเราฟาร์ม แทบจะเหมาเมืองคนเดียวเลยเนี่ย เกาะแก้วเนี่ย ซื้อคอย โกงมากเลย แพทใน M4 เนี่ย M4 เขียวนี่ก็ฟรีนะ กิจกรรมที่แล้วก็ เปิดกล่องสุ่มได้มา ก็ถือว่าเป็น M4 ที่คุ้มค่ามาก นั่น2 damage 1ลดระยะ ก็ XM8 เมื่อกี้ก็9เพชร ก็ยังไม่ได้อัพเพราะว่าไม่มีตังค์เติม ไปเข้าวงดีกว่าครับ เหลือ19คนตึงอยู่นะ จริงๆ19คนนี่เจอคนก็บวกได้เลยนะ เราไม่กลัวลบละ ถ้าลบก็ลบไม่เยอะ เราต้องเก็บคิวบ้างละเจอคนข้างหน้า โอ้ย เอาเรื่องว่ะ วางไอ้บอลลงเลย ถ้าเขาไม่รีบเราอาจจะแพ้นะเนี่ย เขารีบวิ่งมาชาร์จ เพิ่มยาเช็คก่อน คนเหลือเยอะนะ ไม่เอาของนะ ไม่ห่วงของ เพราะว่ากลัวหัวแตกตอนไปเก็บของ เอาตำแหน่งดีกว่า เข้าวงไปก่อนเลย ของเราค่อนข้างเยอะนะ ไอ้บอ5ลูกเนี่ยเพียงพอแล้ว บ้านหลังนี้น่าจะอยู่ได้นาน เหมือนจะมีคนข้างหลังนะ อยู่ยาวๆเล่นใจเย็นๆนะครับ ไม่สนคิวเท่าไหร่นะ สนแต้มอย่างเดียว ฝนก็เริ่มตกแล้ว เหมือนจะมีเสียงเท้านะ เสียง จะมีคนจริงด้วย เขาจะวิ่งมาฝั่งนี้ไหม ตรงนี้หลบได้นะ ต่อให้เขา วิ่งเข้ามาเนี่ย เขาหาเราไม่เจอแน่นอน เราออกไปยิงเขาได้สบาย เช็คระเบิด ไม่โดนครับ ตรงนี้มันมีที่หลบ มันมีตู้ ลูกที่2มา ก็ยังไม่โดน หมดหรือยัง ต้องออกไปสวนละ เขาชะล่าใจละ อ้าว ตายเลยนัดเดียว เขาน่าจะมาจากนอกวงนะ น่าจะไม่มียานะ ซองชมพูด้วย ก็ใจเย็นๆนะครับ บ้านแอลน่าจะมีคนนะ แถวทางบ้านแอล 6 คนละ ก็ไม่รีบ สายเก็บแต้มนอกหมอกต้องใจเย็น ยาเยอะ ไอวอลก็เยอะ 12 ลูก เก็บมาเต็มๆเลย ขอบคุณที่เอาไอวอลมาส่งนะ คนเมื่อกี้ <laughs> เข้าวงดีกว่า ผมพยายามเล่นในบ้านนะ <laughs> เพราะว่าอย่างน้อยต้องมีที่แอบที่บัง ต้องหาจังหวะยิงเขาแล้ว เขาอยู่ตรงเสา งั้นเราจะเข้าวงลำบาก โอ้ไปแล้ว เอาไงดี ดันเลยแล้วกัน ระเบิดดักไว้ก่อน เราจะได้วิ่งออกซ้ายสะดวกสะดวก ผมจะวางไอ้วอลทีละ2นะ เพราะว่ากลัวเจอสไนนะ สู้บาเลตทีไรเด็ด สู้ไม่ได้สักที หาจังหวะตัดเลือดเขาบ้างแล้ว 4 คนอยู่ตรงไหนวะ เห็น1เห็น2อีกคนนึงอยู่ไหนอะ ซ้ายมี1ขวามี1อ๋อยิงเจาะไอวอลเรา มันยิงเราได้ยังไงวะเนี่ย ช็อตนี้ไม่เห็นตัวเลย ดันเขาวงไปเรื่อยแล้วกัน ร้อย อ้าว ได้เปรียบเอาเราได้เปรียบวง สวยงาม บวกเท่าไหร่มาดู ไม่เน้นคิวนะ <laughs> เน้น แต้มอย่างเดียว สายหลังหมอกก็จะเก็บแต้มง่ายหน่อยนะ ผมว่าเป็นสายที่สำหรับคนที่เล่นไม่เก่งนี่เก็บแต้มสบายนะ มาดูกันว่าจะบวกเท่าไหร่